วันนี้เดี๋ยวมาแถวบางลำพูเนาะไอ้ถนนข้าวสาร ก็มาดูว่าแบบมันเป็นยังไง แล้วก็เช้ายังเช้าอยู่วันนี้วันเสาร์พี่หมอก็คิดว่าตอนนี้ท่านนายกรณรงค์ให้แบบช่วยซื้อผลไม้ไทย เราก็เป็นพวกติดหวานใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะมีผลไม้ไทยที่เราควรจะซื้อคืออะไร
อืม
กินเป็นไหม
กินเป็นค่ะ
เอาเอามาซื้อ
เอาค่ะอ๋อ
ก็ถามมูนี่นานๆจะได้กินที
อ๋อไม่เคยกินเลยค่ะงั้นเอาด้วยค่ะ
เอาสามชุดเลย หมูปิ้งเนี่ยมันเป็นสไตล์ไทยนะจริงๆก็อยากเชิญชวนให้ฝรั่งมาทาน
อืม
ฝรั่งชอบเหรอ อ๋อ
ไม่เคยกินเลยค่ะ
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเลยค่ะ
ตายแล้วเด็กรุ่นใหม่ อันงั้นเดี๋ยววันนี้ต้องกินแล้วคุณครูต้องดูว่าอร่อยแค่ไหนเท่าไหร่คะ
อืม
เนี่ยอันนี้พี่พี่หมอ
ชอบเหมือนกันค่ะ
จริงว่าตายละก็คือแบบพี่หมอชอบเหมือนกัน
ครับกล้วยสามเผือกสาม
ใช่ใช่นี่ใช่ แยกยังไงนะคะ
ใช้กล้วยจะมีไม้กลัดตรงกลาง
อ๋อ
ครับผม
เผือกไม่มี
แล้วก็กล้วยสามเผือกสามนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ต้องกินข้าวกันแล้ววันนี้
แป้งถั่วอร่อย
อันนี้ไส้
แบบโบราณ
แบบโบราณใช่ไหม
มีไข่นี่ไส้เค็มหน้ากุ้งมีมะพร้าวมีกุ้งแล้วก็สามเกลอ แล้วก็อันนี้โรยลูกพลับโรยลูกพลับกับงาโบราณ
วันนี้เติมหวาน
หวานก็จริงๆอยากจะชวนให้ทานขนมไทยกัน มันมีขนมไทยแบบโบราณอย่างเงี้ยก็
ฝรั่งก็ชอบนะคะแต่เขาไม่ทานเยอะเขาทานชิ้นสองชิ้น
แล้วเวลาที่แบบเรามีนักท่องเที่ยวหรือมีเพื่อนต่างชาติมาเนี่ยเด็กๆอ่ะพี่หมอก็อยากจะให้ชวนให้แบบมาซื้อของ
เชิญนะคะคุณขาร้อนๆ
มีกรอบไหม
มีกรอบอร่อยค่ะลองทานดูไปผ่านมาเชิญค่ะ
สองกล่องร้อย
เก็บได้นานมีวัน
นี่ยังไม่ถึงผลไม้เลย มีกรอบโบราณเนี่ยจริงๆมีกรอบมันเป็นอาหารที่คนโบราณ
เขาแช่ในโด่งเขาก็อร่อย
พอเด็กๆจะกินประจำยายทำให้ทาน
ขอบคุณ
อ๋อเอานะปลาทูเอากล่องชุดชุดละถุงหนึ่งชุด ผลไม้ไทยก็เนี่ยนะช่วงนี้หน้ามังคุดอ๋อมังคุดน่าทานเอามังคุดไปด้วย มังคุดนะแล้วก็หวาน ก็อันนี้พวงมาลัยขายเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามพวงห้า
อันนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอาสิบพวงค่ะ สิบพวง กี่พวงนะคะสิบ
พวง เป็นเป็นร้อยบาท